สวัสดีทุกคนเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ในป่ายางนะครับ เห็นไหมละอองนี่คือฝนตกนะ เราจะพาทุกคนมาอัปเดต กันว่า ยางเราเป็นยังไงบ้าง เมื่อเช้าก็กรีดมาอยู่3-4แถวนะ แต่ก็อยู่ราวๆประมาณ 20 ต้นได้ไหม ก็น้ำยางที่ได้มาก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะไหล พอสมควรนะ ต้นนี้เลยครับทุกคน ต้นที่ขอบสระตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะพาไปดู ตอนนี้ฝนตกแรงมาก แล้วก็ มีฟ้าร้องฟ้าแลบด้วย ก็ไม่รู้ว่าฝนมันจะหมดเมื่อไหร่นะทุกคนนะ ก็เนี่ยครับน้ำซับทั่วบริเวณเลยครับผม ฝนตกแรงมาก ประมาณนี้เลยทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้นนี้นะทุกคนที่ว่าไหลดีมากอะตอนนี้น้ำสระของเราก็ เต็มเลย เรากลัวจังเลยว่าต้นนี้ ต้นยางต้นนี้มันจะจมน้ำนะ ไม่จมไม่ว่านะครับ แต่กลัวมันจะโค่นครับ อันนี้คือขอบสระนะทุกคนเนาะ ขอบสระ นี่ขอบสระ มันไม่มีน้ำนะ ฝนตกมากี่ทีกี่ทีก็ไม่มีน้ำ พอ ช่วงเนี้ยคือน้ำมันเต็มมากเลย ฝนมันไม่ได้แรงนะทุกคน พายุอะไรนั่นแหละ คิดว่ามันจะหมดไปแล้ว มันดันตกมาอีกอะต้นเนี้ยเฉลี่ยแล้วเราได้น้ำยางประมาณ1ถ้วยนะทุกคน เกือบเกือบเต็ม1ถ้วยอะ เมื่อเช้ากรีดตั้งแต่10โมง9โมงเนาะ จนตอนนี้ก็ยัง จนมันไม่หยุดอะอันนี้เราหยอดน้ำกรดไปแล้วแข็งโป๊กเลย เราเน้นน้ำกรดข้นๆนะทุกคนเนาะ อันนี้หนืดๆหน่อยเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะโดนน้ำฝน แล้วเรามาคน ประมาณนี้ทุกคน ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ ไปดูมา เราไม่ได้หยอดน้ำกรดอยู่ประมาณ 5-6 ต้นนะทุกคนนะเมื่อกี้ก็ไปเจออีกต้นนึงคือมันไม่ได้อยู่แล้วแหละแต่เราก็อยากจะกวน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 ไว้เฉยๆแหละเผื่อเอาไว้ทำเชื้อไฟทุกคนมันเป็นเชื้อไฟที่ดีมากเลยตอนนี้ฝนตกแรงมากเลย พายุไม่รู้ว่าจะหายไปเมื่อไหร่นะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้คนทำยางนะทุกคนนะใครที่มีหมวกยางก็โชคดีไปแต่ใครที่ปล่อยธรรมชาติก็เนี่ยครับหนักหน่วงเลย ถ้า มันปกติอ่ะคือตอนนี้ ฤดูกาลมันเพี้ยนไปหมดแล้ว จากที่ตอนนี้เดือนพฤศจิกายนใช่ไหมมันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วมันก็ยังมีฝนอยู่นะทุกคนซึ่งปีนี้ฝนมัน มาแบบโอ้โหเจอพายุ บ้าพายุบอ3 เดือนฝนตกยังไม่ได้กรีดยาง เต็มที่สักวันเลยปีนี้ ดูหน้ายางได้เลยครับว่า เรากรีดได้เท่าไหร่ กรีดได้ไม่ถึง20 วันเลยท้อง ประมาณนั้นทุกคน ก็สู้ๆกันไปครับผม ถ้าเมื่อไหร่ที่ฟ้าเปิดแล้ว พร้อมทำเงินแน่นอนในป่ายางของเรานะ ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมเลย กลัวเหลือเกินว่า สระล้นต้นยางถล่ม หลายๆอย่างนะครับ ทุกคนดินมันอ่อน ดินมันทรุดตัวอะไรประมาณนี้ เพราะว่าบริเวณสวนยาง